สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพามาสอย เดี๋ยวซูมก่อนมันสูงมากเลยค่ะ มะขามนะคะเราจะทำน้ำพริกมะขามกันนะคะลงเหรอ ปกติจะดกมากๆเลยนะคะ แต่ปีนี้หลอมแหลมหลอมแหลมนะคะ ดูดิ ขอโชว์หน่อย แววตะแมวตะแมวนี่ค่ะ นี่นะคะ ได้3ลูก นี่ได้3ลูกนะคะ3ลูก เอากิ่งนี้ก็พอแล้วล่ะ เพราะว่าลูกมันใหญ่มากเลยอ่ะ แล้วเราก็จะทำน้ำพริกมะขามนี่นะคะ นี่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  นี่มันจะ ไอ้นี่นะคะ มันจะหลุด ไม่ใช่ มันจะแตกแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องใช้กำลังภายในนะคะ โอเคใส่นี่เลย นี่ น่าจะพอแล้วล่ะ ก่อนที่เราไปเก็บ มะขามมาเนาะ เราจะทำน้ำพริกมะขามนะคะ ก็เลยมาถ่ายนะคะ ว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะ ก็มะขามที่เราสอยมานะคะ นี่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราลองหั่นดูนะคะ แล้วเปลือกมันแข็งมากนะคะ ก็เลย เราก็เลย มันแข็งมากเราก็เลยต้องแกะแบบนี้นะคะ ต้องแกะเอาเปลือกออกแบบนี้นะคะ เพราะว่าของมะขามเรามันพันธุ์เกษตรนะคะ พันธุ์เกษตรมันก็เลยเปลือกแข็งมากแล้วอย่างหนึ่งมันไม่ใช่มะขามที่อ่อนมากนะคะ มันมีเม็ดแล้วเนาะก็เครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีพริกเริ่มจากพริกเลยเนาะพริกนี่นะคะ พริกแล้วก็ หอมแดงนะคะ แล้วก็ กระเทียมนี่เขาจะใช้ผัดนะผัดให้หอมนะคะ แต่หอมแดงกับพริกนี่จะตำรวมกันนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ใส่กะปินะคะมาดูกะปิก่อน <laughs> ลำดับเหตุการณ์ให้ฟังนะคะกะปิก็ใส่เยอะหน่อยนะคะโดยประมาณก็3ช้อนโต๊ะนะคะ เนื่องจากมะขามเปรี้ยวเปรี้ยวจัดเลยนะคะมีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลมาตัดเปรี้ยวนะคะ น้ำตาลก็ประมาณ3ช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ แต่น้ำปลาใส่เล็กน้อยนะคะ เล็กน้อยเพราะว่ากะปิเยอะแล้วนะคะ แล้วก็จะมี ที่ขาดไม่ได้นะคะหมูสับค่ะนะหมูสับ1ถ้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เครื่องปรุงทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราจะทำนะคะต่อไปเราก็จะโขลกเครื่องปรุงก่อนนะคะ แล้วเราค่อยทำการผัดนะคะจะทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ก็จะหั่นมะขามนะคะ ที่เราแกะเปลือกแล้วนะคะ เพื่อง่ายต่อการโขลกนะคะ เพราะว่านะคะเราก็โขลก ทีละน้อยก็พอเนาะ โขลกเสร็จแล้วเราก็ ตักพักไว้ก่อนนะคะนี่นะคะ แบ่งหน้าที่กันทำนะคะ คนหนึ่งแกะเปลือกคนหนึ่งตำอะไรก็ว่าไปเนาะ
เปลือกมันต้องเอาคัดเลย
นี่นะคะนี่นะ หลังจากเราโขลกมะขามละเอียดแล้วเนาะเราก็จะตัก มาใส่ครกใหญ่นะเพื่อที่เราจะผสมเครื่องในครกใหญ่นะคะเราจะโขลกหอมเนาะ โขลกหอมเนาะระวังมันจะกระเด็น นี่นะคะ เราก็จะโขลกหอมต่อไป ค่อยๆโขลกมันจะกระเด็นเนาะ นี่นะคะโขลกหอมให้ละเอียดเสร็จแล้ว พอใกล้ละเอียดแล้วเราก็เอาพริกเอากะปิลงก่อนนะคะแล้วค่อยตามด้วยพริกนะคะเพราะพริกเราจะไม่ให้ละเอียดมากนะคะ แล้วเราค่อยทยอยเอาเครื่องปรุงทุกอย่างตำรวมกันหมดนะคะแล้วเราค่อยย้ายลงครกใหญ่นะคะแล้วผสมก่อนนะคะแล้วค่อยไปผัด ก็เอากะปิลงเนาะที่เตรียมไว้นะคะประมาณ5ช้อน ต้องใส่เยอะๆเลยเพราะว่าอย่างที่บอกมะขามเปรี้ยว มาก ใส่ลงก่อนเพราะว่าหอมมันกระเด็นนะคะ ไม่ <laughs> รู้จะช่วยได้หรือเปล่า จริงๆถ้าเราใส่เกลือมันจะช่วยได้แต่อันนี้ มันค่อนข้างที่จะแฉะ ตำต่อไปนะคะเดี๋ยวค่อยใส่ เสร็จแล้วค่อยใส่พริกนะคะ นี่นะคะอันนี้เราก็ใส่พริกลงไปเนาะใส่ที่หลังเพราะอะไรเพราะว่า เราไม่ต้องการให้ละเอียดมากเนาะก็เลยใส่ที่หลังนะคะเพราะว่าอยากให้มันบุบแค่นั้นเองนะคะ มันจะเผ็ดมากเกินไปเนาะ ตำต่อนะคะ แล้วเราตำพริกเสร็จแล้วนะคะเราก็จะย้ายมาไว้ครกใหญ่เนาะ ไว้ครกใหญ่นะคะ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ คลุกทุกอย่างในครกใหญ่นะมันจะได้ไม่กระเด็นนะคะเพราะว่าครกหินเรามันเล็กเนาะ มันเล็กแล้วมันก็ตื้นๆนะคะมันจะล้นออกมานะคะ โอเคเอาหลังจากนั้นนะคะ เราก็ นี่เลยนะคะ หมูสับที่เตรียมไว้1ถ้วยนะคะใส่ลงไป ปึ๊บ แล้วเราค่อยคลุกเคล้านะคะใส่น้ำตาลก่อนน้ำตาลก่อน น้ำตาลก่อนน้ำตาลที่เตรียมไว้เนาะ นี่เลยนะคะ ที่เตรียมไว้เยอะหน่อยนะคะเพราะว่า อย่างที่บอก เพราะว่ามะขามมันเปรี้ยวมากโอเคเพราะน้ำปลาด้วยลืมเอาตายแล้วลืมน้ำปลาอ่ะมันบังแสง นี่นะคะน้ำปลาที่เตรียมไว้ไม่ต้องเยอะมากน้ำปลา เล็กน้อย พอนะคะ แล้วก็ คลุกนะคะอันนี้เปลี่ยนครกเลยนะคะครกใหญ่ยังใหญ่เลยนะคะ คลุกให้เข้ากัน ยากนะคะ น้ำพริกมะขามนี่ขั้นตอนเยอะจังเลยนะคะ ไม่รู้ออกมาจะรสชาติยังไงบ้างนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะไม่ทำเยอะอย่างนี้นะคะ เราจะทำนิดเดียวเนาะ มะขามอ่อนๆแค่5 ฝักนะคะ อ่อนๆเนาะ แต่อันนี้มันมะขามมันแก่แล้วเนาะ มันก็เลยอาจจะเปรี้ยวไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ผสมกันได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะตักออกมานะคะ ตัก เตรียมกระทะนะคะ เตรียมกระทะแล้วนะคะ ตั้งกระทะเสร็จแล้ว กระทะแห้งก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ แห้งแล้วมั้ง เราก็ใส่น้ำมันไป ก่อนเนาะ เพราะว่าเราต้องผัดกระเทียมก่อนเนาะ นี่นะ นี่ก็กระเทียมนะคะ กระเทียมเตรียมไว้แล้ว นี่กระเทียมนะคะ ใส่ลงไปตอนยังไม่ร้อนนี่แหละ ไม่งั้นมันจะกระเด็น น้ำมันยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะ เพราะถ้าน้ำมันร้อนมันจะกระเด็นนะคะ สำหรับแม่ครัวมือใหม่นะคะ <laughs> ทุกคนผัดเองนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาที่เรา คลุกไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปผัดอีกที ต้องผัดนานๆนะคะ ให้หมูสุกๆเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ที่เราคลุกไว้เนาะ โอ้เยอะเลยนะเนี่ย ได้ประมาณ ถ้าเก็บไว้ก็ทัปเปอร์แวร์หนึ่งเลยนะเนี่ย นี่นะคะ เราก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตักให้กระเทียมมันทั่วๆกันก่อนเนาะ แล้วเราค่อยให้มัน นี่นะ อย่าพึ่ง ให้หมูสุกก่อน แล้วค่อยน้ำมา อันตรายอย่ากินหมูสุกๆดิบๆนะคะ บอกต่อนะคะ อาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะคะเพิ่งเสียชีวิตไปนะคะ เพราะว่าเขากินนั่นแหละนะคะสำหรับคนที่คุณหมอบอกอีกนะคะ บอกว่าสำหรับคนที่กิน แบบปิ้งย่างหรือว่าอะไรนะจิ้มจุ่มอะไรพวกนั้นนะคะ ที่สุกๆดิบๆนะคะ ก็ต้องระวังนะคะ อันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ เรื่องจริงเลยเนาะ ก็นี่แล้วนะคะ ก็ไอ้นี่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็สุกแล้วนะคะ เราก็จะชิมเนาะ ชิมนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อร่อยนะคะ เปรี้ยวกำลังดี รสก็จะมี เปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็เค็มนิดนึงนะคะ เค็มนิดนึง รสกลมกล่อมมากๆ ใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ เนี่ย ก็จะมีพริกแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ ไม่กินเผ็ดเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งชามเบ้อเร่อเลยนะคะ ชามใหญ่มากนะคะ เนี่ย ชามใหญ่มาก